ในเคล็ดลับที่จะทำให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น คือการเลือกใช้อุปกรณ์ที่มันจะช่วยลดระยะเวลาในการทำงานต่างๆของเรา ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าการเก็บของการทำนู่นทำนี่ คือ gadget ต่างๆพวกนี้เวลาเราใช้แล้วเรารู้สึกว่ามันช่วยให้ชีวิตเราสะดวกสบายมากขึ้น เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว gadget ที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความ productive แล้วก็ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น อันดับแรกเริ่มจากการเดินทางไปที่ไหนก็ได้ด้วยกระเป๋าใบเดียว ซึ่งสามารถใส่อุปกรณ์การทำงานของเราได้อย่างครบ นี่คือ Everyday Backpack เวอร์ชันสอง จาก Peak Design
หลังจากเราลองใช้กระเป๋ามาก็รู้สึกว่ามันสะดวกมากๆเลย สามารถเก็บของไปที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก MacBook iPad หนังสือเรียน เอกสารต่างๆ ได้อย่างเป็นระเบียบ ยกไปไหนก็ง่าย เปิดหยิบของก็ง่าย ที่สำคัญคือกระเป๋ามันแข็งแรงมากๆ ปกป้องสิ่งของที่อยู่ข้างในได้เป็นอย่างดี ไม่ต้องกลัวว่า MacBook หรือ iPad ของเราจะกระแทกเวลาวางกระเป๋าเลย
เรามาดูข้อดีแต่ละอย่างของกระเป๋าตัวนี้กัน อย่างแรกก็คือการเปิดปิดกระเป๋าด้วย MagLatch เทคโนโลยีของเขา ก็คือมันจะสามารถปิดกระเป๋าได้ สี่ ระดับ เห็นปะมันจะมีตัวแม่เหล็กให้เราเลือกได้ว่าจะเอาไอ้ที่คล้องของเขาอะเกี่ยวตรงไหน ลักษณะคือมันจะเป็นที่คล้องพร้อมกับมีแม่เหล็กดูด ดังนั้นสมมติคล้องปุ๊บ มันจะดูดเข้าอีกชั้นหนึ่งทำให้เก็บล็อกด้านบนได้อย่างแน่นหนา แล้วเวลาดึงออกมันไม่สามารถดึงออกเฉยๆได้นะ มันต้องง้างเอาแม่เหล็กออกก่อน มันถึงจะดึงออกได้แบบนี้ ดูนะ สมมุติเราลองปรับระดับ ของเราเต็มเราก็ปรับระดับอย่างนี้ได้ อย่างที่สองก็คือด้วยเรื่องวัสดุที่ทนทานสภาพอากาศมาก ทำจากวัสดุไนลอนแคนวาส มาตรฐานเดียวกับ Bluedesign สามารถกันน้ำได้ระดับหนึ่ง อย่างที่สามคือด้านข้างจะมีระบบ Flex Foam สาม ชั้น พูดง่ายมันก็คือเป็นโฟมที่เอาไว้กั้นการวางของแต่ละชั้น ทำให้เวลาเราจัดของใส่อะเป็นอุปกรณ์กล้องต่างๆ ตัวกล้องขาตั้งกล้องเลนส์อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถจัดได้ลงตามช่องได้อย่างเป็นระเบียบ ต่อมาคือลักษณะการดีไซน์ของตัวกระเป๋าที่มีลักษณะแตกต่างจากกระเป๋าทั่วไป อันแรกคือมีจุดหมุนช่วยรองรับสรีระของร่างกาย อันที่สองคือระบายอากาศได้ดี ลักษณะสายสะพายค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ ปกติถ้าเราสะพายอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหม แต่ถ้าเราจะต้องการจะเปลี่ยนวิธีการถือมาเป็นถือด้านข้างอย่างเดียวอ่ะ ถ้ากระเป๋าทั่วไปสายสะพายมันก็จะระยงระยางแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่า Peak Design เขาได้ดีไซน์ให้ไอตัวสายสะพายอ่ะมันสามารถเก็บได้เพื่อไม่ให้มันระยงระยางแล้วเปลี่ยนลักษณะการถือเป็นถือด้านข้างแบบนี้ หิ้วด้านข้างแบบนี้เห็นปะเป็นลักษณะหิ้วด้านข้างแบบนี้แทนปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างต่อมาคือลักษณะ Ultra Zip ที่ทำให้สามารถเปิดปิดได้ง่ายกว่าและกันน้ำได้ และด้านขวาก็จะมีช่องแบบนี้ให้เราสามารถใส่ขวดน้ำได้ เวลาเราเดินทางไปที่ต่างๆได้ เป็นช่องด้านขวาสำหรับใส่ขวดน้ำ หรือว่าอาจจะเป็นเก็บขาตั้งกล้อง เพิ่มความจุให้เราสามารถใส่ของเล็กๆน้อยๆได้เพิ่มอีก ซิปด้านข้างเนี่ยถูกออกแบบมาให้เราสามารถแบบเปิดได้จากสองด้านคือเปิดจากด้านบนแบบนี้เพื่อหยิบของข้างบนถูกไหม แต่ถ้าเราเลือกที่ไม่สะพายเป้แต่ว่าถือด้านข้าง เราก็สามารถเปิดหยิบของพวกกล้องพวกอะไรจากด้านข้างแบบนี้ได้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บค่อนข้างง่าย นอกจากนั้นมันยังมีซิปเพิ่มเติมที่อยู่คนละกระเป๋าอีก ตรงนี้มันจะเป็นช่องสำหรับใส่พวก MacBook พวกแท็บเล็ตอื่นๆ เป็นช่องแยกเลย ด้านในมันจะเป็นลักษณะโฟมที่แตกต่างกันเนี่ยช่วยในการรองรับแท็บเล็ตปกป้องแท็บเล็ตหรือว่าแล็ปท็อปของเราได้ และสุดท้ายคือการที่มี external carrier strap มันจะเป็น strap ด้านนอกแบบนี้ จะให้ strap มาแบบนี้ ซึ่งเราสามารถเอาไปคล้องกับตรงไหนก็ได้ของกระเป๋า คือลักษณะหัวการออกแบบของเขาอ่ะ มันจะเป็นหัวคล้องแบบเนี้ย ถอดเข้าถอดออก ใช้งานง่าย แต่ว่ามันก็ไม่หลุดง่ายเหมือนกัน คือด้วยตัวกระเป๋ามันถูกออกแบบให้สามารถจับตรงไหนก็ได้ เขาเลยดีไซน์ให้เห็นปะมันจะมีห่วงอยู่ทุกที่ของกระเป๋า เราสามารถเอาตัว strap มาใส่อย่างนี้ เพื่อให้ใส่เป็น external carrier สำหรับใส่พวกสะพายพวกเสื้อผ้าผ้าห่มหรืออะไรที่เราต้องการเอาไปด้วยได้เลย และนี่ก็คือ product แรกของเราก็คือ Everyday Pack เวอร์ชันสอง จากแบรนด์ Peak Design Product ต่อมาคือ Stand Wallet แทนแดนเหมือนกับเป็นที่ตั้งโทรศัพท์ของเรา เวลาเราเอาไปใช้งานที่ไหนก็ตั้งอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นโทรศัพท์อะไรได้เลย มาดูฟังก์ชันแต่ละอย่างของไอตัว Stand Wallet นี้กัน อย่างแรกคือเป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋าตังทรงมินิมอลนะที่สามารถติดกับมือถือได้อย่างแน่นมาก ด้วยเทคโนโลยีแม่เหล็ก และกลไก Slim Link ทำให้มันสามารถติดกับโทรศัพท์เราได้อย่างค่อนข้างแน่นหนา มีให้เลือก ห้า สีนะ สามารถ mix and match ให้เข้ากับสีเคสหรือสีของโทรศัพท์เราได้ คือตอนแกะออกก็ง่ายมากเลยนะ อย่างที่ สอง ก็คือขนาดเนี่ย บางเฉียบมากๆ พกพาง่ายเหมาะกับ everyday life ของเรา สามารถใช้งานได้กับ everyday case หรือว่า iPhone หรือว่าเคสที่มี MagSafe ต่างๆ ได้ อย่างที่ สาม คือมันสามารถเก็บบัตรได้สูงสุดถึง เจ็ด ใบ และสามารถดึงบัตรเข้าออกได้อย่างง่ายดายลักษณะการปิดบัตรคือมันจะเป็นแถบแม่เหล็กมาให้แบบนี้ แล้วมันก็จะปิด เวลาจะดึงออกก็เปิดแล้วก็ดึงตัวผ้าอย่างนี้ออกมา ต่อมาคือลักษณะมันเป็นขาตั้งมือถือที่เราสามารถปรับระดับได้ ทั้งสามารถเป็นตั้งแนวตั้งแบบนี้ หรือสามารถปรับระดับให้เป็นแนวนอนแบบนี้ก็สามารถปรับระดับได้อย่างง่ายดาย ต่อมาก็คือลักษณะด้วยความติดแบบเนี้ยมันสามารถสแกนบัตรผ่านเข้าออกพวก บี ที เอส บัตรสแกนเข้าคอนโด เราสามารถใส่ไว้ในนี้แล้วก็สแกนผ่านติดผ่านได้เลย โดยไม่ต้องเอาบัตรออกมา วัสดุผลิตจากไนลอน canvas รีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แข็งแรงทนทานต่อการขีดข่วนไม่เป็นรอยง่ายๆ กันน้ำได้ดีระดับหนึ่งเลย และนี่ก็คือ Stand Wallet จาก Peak Design นะฮะ ไปลองตำกันได้ ใช้งานง่ายปรับได้หลายระดับจริงๆและ product สุดท้ายที่เราจะมารีวิวก็คือ Tech Pouch เป็นกระเป๋าอันเล็กๆสำหรับเก็บอุปกรณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นพวกสายชาร์จ สมุดโน้ตบุ๊กเล่มเล็กๆ power bank เอส ดี card แบตเตอรี่อะไรพวกเนี้ยสามารถเอามาเก็บใส่กระเป๋าใบนี้ได้เลย
ที่ชอบที่สุดคือขนาดที่เล็กพอดีมือพกไปไหนก็ง่าย ใส่ของได้เยอะสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกสายชาร์จโทรศัพท์ power bank สเปรย์แอลกอฮอล์หูฟัง หยิบของออกมาใช้ได้ง่ายมาก เพราะด้านในถูกแบ่งโซนไว้อย่างเป็นระเบียบ ทำให้เวลาใช้งานง่าย เหมาะกับวันที่เราไม่ได้อยากเอากระเป๋าใหญ่ๆติดตัวไป แต่อยากพกของเล็กๆน้อยๆติดตัวไปด้วย
คือลักษณะพิเศษที่สุดก็คือลักษณะการดีไซน์ของมันที่ดีไซน์มาจากศิลปะโอริงามิของญี่ปุ่นที่มันพับที่เป็นพับกระดาษอะทำให้สามารถจุของข้างในได้เยอะแล้วก็มีประสิทธิภาพมาก มาดูด้านในกัน ออกแบบมาแบบโอริงามิสไตล์ คือแบ่งโซนในการจัดของได้อย่างเป็นระเบียบ คือมันมีซิปหลายช่องมากเลยนะ ในกระเป๋ามันก็ยังมีซิปด้านในอีกเพื่อแบ่งทำให้เราสามารถเก็บของได้หลาย ๆ อย่างเลย อีกอย่างกระเป๋าเนี่ยค่อนข้างอยู่ทรงไม่ยวบง่าย เวลาพกไปไหนมันก็จะตั้งอยู่ทรงเนี่ยแข็งแรง วัสดุเนี่ยเป็นลักษณะ waterproof กันน้ำได้ระดับหนึ่งเลย weatherproof nylon canvas มีรูลอดสายชาร์จจากด้านล่างทำให้สามารถชาร์จได้ เป็นกระเป๋าที่สามารถวางตั้งตรงได้อยู่ทรงสวย ความจุด้านในเนี่ยสูงสุด สอง ลิตร ลักษณะการใช้งานคือสามารถถือแบบมือเดียวแบบนี้ได้ หรือว่าจะใช้กับสายสะพายของ Peak Design ที่เขาจะมีลักษณะออกแบบเฉพาะให้มันคล้องได้อะกระเป๋านี้มีอยู่ ห้า สีนะ Black Sage Charcoal Bone แล้วก็ Midnight ใครชอบสีไหนก็ลองไปเลือกได้เลย ซิปเนี่ยออกแบบมาค่อนข้างแข็งแรงมากเลย และนี่ก็คือกระเป๋าที่ออกแบบมาดีไซน์การเก็บของแบบศิลปะโอริงามิของญี่ปุ่นไปลองกันได้